การทำอะไรคะ ทำอะไรคะ อ่าทำอะไรคะ ทำอะไรลูก อะไร เรียกแม่ก่อนแม่ แม่ คุณแม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชม พี พี เอฟ ซี สวัสดีครับ น้องหนึ่งขวบสองเดือนแล้วครับ ดูสิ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 มันดื้อยังไง มันดื้อจริงๆ มันดื้อจริงๆ มันดื้อจริงๆใช่ไหม ใช่ไหมคะ เออใช่ มันดื้อจริงๆ คนมันดื้อจริงๆ อืม